หลวงปู่บุญตาถาวโร วัดสิริจันโท บ้านหนองไหล ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ละสังขารด้วยอาการสงบแล้ว เมื่อเวลา สองนาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ หนึ่งร้อยสี่ ปี แปดสิบสอง พรรษา หลวงปู่บุญตาถาวโร เป็นหลานแท้ๆของท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท หลวงปู่บุญตาเป็นพระมหาเถระรูปสุดท้ายของจังหวัดอุบลราชธานี ที่ท่านได้พบและศึกษาธรรมโดยตรงกับหลวงปู่เสา กันตสีโล และหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต และหลวงปู่ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มักน้อย สันโดษ มีครูบาอาจารย์สายกรรมฐานที่ท่านเคารพศรัทธาไปมาหาสู่กันหลายรูป เช่น หลวงปู่บุญมี โชติปาโล หลวงปู่ชา สุภัทโท หลวงปู่มหาโสกัสสโป น้อมกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเร ปมาเทนะ ทวารัตนะเยนะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมตุโนพันเต มหาเถเร ปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมตุโนพันเต มหาเถเร ปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมตุโนพันเต ลูกหลานศิษยานุศิษย์ขอกราบขอขมาหลวงปู่บุญตาถาวโร ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ หากเคยทำผิดพลาดล่วงเกินต่อองค์พ่อแม่ครูอาจารย์ ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี หรือด้วยความขาดสติรู้เท่าไม่ถึงการ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ขอหลวงปู่บุญตาถาวโร ท่านโปรดเมตตางดโทษล่วงเกินนั้นด้วยเทอญ กราบ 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 ประวัติพระอริยสงฆ์หกแผ่นดิน พระมหาเถระผู้มีรัตตัญญูการ พระผู้มีศีลจารวัตรที่งดงามผ่องใส พระผู้เปี่ยมด้วยธรรม เป็นพระผู้สมถะพูดน้อย และพระผู้มีเมตตาธรรมสูง นั่นคือพระครูถาวรพัฒนคุณ หลวงปู่บุญตาถาวโร แห่งวัดสิริจันโท บ้านหนองไหล จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่บุญตาถาวโร ปัจจุบันอายุ หนึ่งร้อยสี่ ปี แปดสิบสอง พรรษา เป็นเจ้าอาวาสวัดสิริจันโท เกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ และได้อุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยมีพระอุปัชฌาย์อ่อน และพระกรรมวาจาจารย์ สิงห์ อุปสมบทณพระอุโบสถวัดบ้านหนองไหล หลวงปู่บุญตาถาวโร ท่านเกิดที่บ้านหนองไหล และเป็นบ้านเกิดเดียวกันกับพระเดชพระคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท ถ้านับโดยสายเลือดแล้วนั้น หลวงปู่บุญตาถาวโร มีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท เมื่อองค์หลวงปู่บุญตาถาวโรได้อุปสมบทแล้ว ก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัย และศึกษาอักษรธรรมโบราณได้อย่างแตกฉาน ไม่ว่าจะเป็นอักษรไทยน้อย อักษรธรรม อีกทั้งยังเป็นผู้อนุรักษ์รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมของภาคอีสาน ฮีตสิบสอง ครองสิบสี่ ตลอดจนคำเทศน์ คำสอนโบราณต่างๆ และหลวงปู่บุญตาถาวโร ท่านยังเป็นผู้ที่มีความชำนาญในด้านช่างหลายแขนงอีกด้วย หลวงปู่บุญตาถาวโรยังได้ออกธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อขัดเกลากิเลส ขัดเกลาจิตใจของตน ตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต อยู่หลายครั้ง หลวงปู่บุญตาถาวโร ยังเข้าศึกษาพระกรรมฐาน แนวสติปัฏฐานสี่ที่สำนักวัดมหาธาตุยุวราชรังสิต ในสมัยนั้นผู้สอนกรรมฐานคือ สมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจ อาสโพเถระ ได้ระยะหนึ่ง เมื่อสมควรแก่เวลา หลวงปู่บุญตาถาวโร ก็ได้เดินทางกลับยังวัดบ้านหนองไหล พักจำพรรษาที่วัดบ้านหนองไหลเพื่อช่วยงานครูบาอาจารย์ด้านต่างๆ จนเป็นที่วางใจจากพระธรรมเสนานี กิ่ง มหาบุพโลเถระ ได้มอบหมายให้พระบุญตาถาวโร ช่วยบูรณะศาลาการประเรียนของวัดมณีวนาราม จนเป็นที่พอใจของพระธรรมเสนานี กิ่ง มหาปุพโล ณสมัยนั้นเป็นอย่างมาก แล้วพระบุญตาถาวโรได้ถวายงานพระธรรมเสนานีอยู่บ่อยครั้ง และยังบูรณะอีกหลายวัดในจังหวัดอุบลราชธานี พระบุญตาถาวโรก็ได้เป็นที่ไว้วางใจและถวายงานพระเดชพระคุณพระธรรมเสนานีเรื่อยมา พระบุญตาถาวโรในขณะนั้นได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูฐานานุกรมนายพระราชาคณะพระธรรมเสนานี ที่พระครูสังฆรักษ์บุญตาถาวโร นำมาซึ่งความปีติยินดียิ่งของอุบาสกอุบาสิกาตลอดจนชาวบ้านหนองไหลเป็นอย่างมาก และท่านได้ช่วยเหลืองานครูบาอาจารย์และอบรมสั่งสอนอุบาสกอุบาสิกาชาวบ้านหนองไหลตลอดเรื่อยมา เมื่อครั้งสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติโสอ้วน ท่านเดินทางมาพักยังวัดบ้านหนองไหล สมัยนั้นหลวงปู่บุญตาถาวโรยังได้เข้าถวายงานอุปถากเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติโสอ้วนอยู่บ่อยครั้ง เจ้าพระคุณสมเด็จมักจะเรียกหลวงปู่บุญตาว่าพระหลาน หลวงปู่บุญตายังได้รับข้อวัดข้อธรรมจากเจ้าพระคุณสมเด็จอยู่บ่อยครั้ง เจ้าคุณสมเด็จได้กล่าวสอนหลวงปู่บุญตาถาวโรไว้ว่า ชั่วทันกัน ดีทันกัน ตกลงกัน สามกันอยู่นำกันได้ หลวงปู่บุญตาก็ได้นำข้อคิดข้อธรรมนำมาสอนจิตสอนใจตนเสมอมา และหลวงปู่บุญตาถาวโรก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านหนองไหลตลอดมา